มีเพียงแค่ 3 ขั้นตอนนะครับ ผมสรุปสั้นๆก่อนนะครับ 1 ก็คือ BB break ด้านล่าง 2 Parabolic SAR filter และ 3 คุณก็แค่เข้าออเดอร์เท่านั้นเองลองไปดูตัวอย่างกันนะครับ 1 นะฮะจำได้ไหมฮะ BB break ด้านล่างนะครับดูนะครับ BB break หมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามันมีแท่งเทียนเนี่ยแค่มาแตะด้านล่าง ผมเน้นย้ำนะฮะว่าแค่มาแตะด้านล่างนะครับแบบเนี้ย แตะก็พอนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องปิดต่ำกว่า BB ด้านล่างนะครับ BB มันจะมี band บนกับ band ล่างเนาะเนี่ยแบบเนี้ยก็เข้า step ที่ 1 แล้วง่ายๆนะครับเพื่อนๆดูทันไหมแท่งเนี้ยเห็นปะมันมาแตะ BB ด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้น step ที่ 1 เรียบร้อยนะฮะ step ที่ 2 ถัดมานะครับ เพื่อนๆจะต้องดูตัว Parabolic SAR ครับParabolic SAR จะถูกนำมาใช้งานใน step ที่ 2 นั่นคือ Parabolic SAR filter นะครับสังเกตว่าตอนนี้ SAR นะครับเม็ด SAR อยู่ด้านบนนะครับแสดงอิทธิพลของขาลง แต่เรากำลังจะเทรดขาอะไรครับขาขึ้น เพราะฉะนั้นต้องรอให้ SAR filter นั้นมาอยู่ด้านล่างนะครับเมื่อไหร่ Parabolic SAR เปลี่ยนทิศนะครับจากอยู่ด้านบนลงมาอยู่ด้านล่าง เพื่อนๆก็สามารถที่จะกด buy ได้เลย สังเกตว่าตรงนี้ Parabolic SAR อยู่ด้านบนอยู่เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆมือเป็นไงครับมือนิ่งนะครับนั่งทับมือไว้ก่อนนะครับเนี่ยรอเลยฮะเม็ดนี้นะครับเปลี่ยนแล้วสังเกตไหมฮะจากด้านบนนะครับสวิชมาอยู่ด้านล่าง แสดงว่าอะไรครับ step ที่ 2 เกิดขึ้นแล้วนะครับ SAR ก็มีอิทธิพลของขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับที่แท่งเทียนแท่งนี้ นี่คือ step ที่ 2 ครับ เมื่อเจอนะครับ2 step เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะทำการเปิด buy ได้เลยนะครับที่ราคาปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ stop loss นะครับฟังดีๆนะครับวางไว้ที่ parabolic SAR filter นะครับแล้วก็ RR อยู่ที่ 1.5 เท่าครับ เพื่อนๆทุกคนผมว่าทำตามได้แน่นอนนะครับ มันก็มีหลักการง่ายๆนะครับ ที่เรามาพักด้านล่างนะครับ ในจังหวะแรกก็คือยืนยันว่าทิศทางเนี่ยมันมีการย่อมาพักตัวเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือเบื้องหลังนะครับ psychology และอันดับที่2นะครับเราจะยังไม่เข้าทันทีตรงนี้นะ เราจะมาเข้าเมื่อ parabolic SAR นั้น confirm ก็คือเปลี่ยนจาก parabolic SAR ด้านบนมาอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ แล้วเราถึงจะเปิด buy เห็นไหมฮะ ราคาก็ขึ้นไป TP เรียบร้อยลองดูต่อกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะวนมา re-entry นะครับ ก็ไม่ยากนะฮะ นั่นคือเพื่อนๆต้องรอไล่ step เหมือนเดิมนะครับ ถ้ากรณีขาขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องรอให้มันมีการมาเบรกด้านล่างก่อนนะฮะ จะสังเกตว่าตรงนี้ตัวแท่งเทียนนะครับ ก็ยังไม่ได้ลงมาเบรกด้านล่างนะครับ เราก็ยังมือนิ่งๆอยู่นะBollinger Band นะครับ โดนเบรกด้านล่างนะครับ ที่แท่งเทียนแท่งนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ step ที่ 1 ไปเร็วๆนะครับ 1 มาแล้ว ถัดมานะครับ เบรกเรียบร้อยก็ต้องรออะไรครับ ในเรื่องของ Parabolic SAR filter Parabolic SAR ก็ได้ฟิลเตอร์เรียบร้อยเห็นไหมครับเพื่อนๆ จากนะครับ Parabolic SAR ที่นะครับอยู่ด้านบนตรงนี้สวิชมาอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นแท่งเทียนตรงนี้นะครับมันมีโมเมนตัมที่จะขึ้นเรียบร้อยนะครับ คือแท่งนี้ ดังนั้นตรงนี้คือ step ที่2นะเปิด buy นะครับ ได้ทันทีเลยที่ราคาปิดนะครับลองนำไปเล่นดูนะฮะทดสอบดูก่อนนะก่อนจะใช้งานจริงนะครับ RR 1.5 เท่าครับ หลังจากนั้นเราก็เปิด buy นะครับ คุมความเสี่ยงดีๆนะ ใช้ risk ประมาณ 1-2%ก็พอนะครับ อันนี้ยังไม่แตะนะ นี่แตะเรียบร้อยแล้ว เห็นปะนี่คือการเทรดในกรณีขาขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูขาลงกัน มาถึงขาลงนะครับ เพื่อนๆจับตาดูดีๆนะครับ อย่างแรกก็คือจะต้องมีการเบรกนะครับ ตัว Bollinger Band บนก่อนนะครับ อย่างเช่นจังหวะตรงนี้มีการ break band บนขึ้นไป ไม่จำเป็นต้องปิดแบบนี้ก็ได้นะครับ แค่ขึ้นไปแตะก็ได้นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็เข้า step ที่ 1 แล้วนะครับ ในกรณีขาลงนะฮะ ถัดมาก็คือรอ Parabolic SAR นะครับที่มันวิ่งอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ให้มันเปลี่ยนไปอยู่ด้านบนนะครับ เราก็จะเตรียม short ลงมานั่นเองตรงนี้ก็คือ SAR เปลี่ยนทิศเรียบร้อยแล้วนะครับ จากด้านนะครับด้านล่างขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ Parabolic SAR ก็กดนะครับลงมาแล้วนะครับ ทิศทางน่าจะลงได้ หลังจากนั้นเราก็ทำการเปิดนะครับ เปิด short เลยนะครับ ตามตัว RR ที่ผมตั้งไว้นะครับ เปิด sell นะครับที่ราคาปิดของแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ แล้วก็ SL วางไว้ที่ Parabolic SAR ด้านบนนะครับ RR นะครับวางไว้ที่ 1.5 เท่า sell ลงมาเลยครับ ก็ได้เป็น 1 ไม้เนาะ ไม้ถัดไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะ re-entry นะครับ เหมือนเดิม รอการเบรกด้านบนนะครับเป็น step ท่องแบบนี้เลยนะ เทรดให้เหมือนหุ่นยนต์นะฮะ มันจะได้ไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องเยอะมากนะ หลายหลายคนนะครับเทรดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีอารมณ์มาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะครับ บางที step ดีแล้วนะครับ แต่อารมณ์มันเยอะกว่า ตรงนี้เบรกเรียบร้อยนะครับ break band บน สิ่งที่เหลือนะครับคือรอนะครับ confirm ด้วย Parabolic SAR อีก 1 ชั้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้ SAR มันไล่ขึ้นอยู่เห็นป่ะแสดงว่ามันมี up trend อยู่นะครับ อย่าเพิ่งไปเล่นกับมันนะ เราจะต้องรอให้มันมีการสวนลงมาแบบนี้เห็นป่ะสวนปุ๊บนะครับ SAR เปลี่ยนทิศเมื่อไหร่นะครับ เจอกันเห็นป่ะ เปลี่ยนจากอยู่ด้านล่างนะครับ ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ เราก็ทำการเปิด sell ที่บริเวณนี้ SL นะครับ ก็ตั้งไว้ที่ SAR ด้านบนนั่นเอง RR 1.5 เท่านะครับนี่ตรงนี้ RR 1.5 เท่าแล้วเปิด sell ลงมาครับ อาจจะรอนานนิดนึงนะครับ ก็ใจแข็งๆไว้เนาะโอเค แล้วก็ TP ไปเรียบร้อยนะครับ ระหว่างทางนะครับผมแนะนำให้เข้าทีละไม้พอนะครับ อาจจะมีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นตรงนี้ไม่ต้องเทรดนะครับ เราเล่นจบไปทีละไม้นะครับ ไม่ใช้ความเสี่ยงเบิ้ลเนาะโอเค นี่ก็คือตัวอย่างทั้งหมดนะครับ ทั้งกรณีขาขึ้นและขาลงสำหรับเทคนิคง่าย ๆ แบบนี้
We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.